หนุ่มๆ คนไหนหางานอยู่โปรดฟังทางนี้ เมื่อนางแบบสุดฮอตนางหนึ่งประกาศรับสมัครผู้ช่วยมาช่วยทำ OnlyFans โดยให้ค่าแรงเดือนละ 150,000 บาทเลยทีเดียว ใครอยากรู้ว่านางเป็นใครมาจากไหน แล้วไอ้เจ้า OnlyFans เนี่ยมันคืออะไร ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก สาวน้อยนางนี้เธอชื่อเกรซี่ฮาร์ตี้เป็นนางแบบชาวสิงคโปร์และได้ประกาศตามหาคนมาทำงานเป็นผู้ช่วยส่วนตัว โดยจะให้เงินเดือน 5,200 ถึง 5,800 ดอลลาร์สิงคโปร์ ตีเป็นเงินไทยตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 150,000 บาทเลยทีเดียว นอกจากรายได้ดีแล้วยังได้ช่วยเธอทำคอนเทนต์ลง OnlyFans อีกด้วยนะ ซึ่งคอนเทนต์ของเธอแต่ละรูปแต่ละคลิปก็แซ่บสุดๆ บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าเจ้าแอป OnlyFans เนี่ยมันคืออะไร มันคือแอปคล้ายๆกับโซเชียลมีเดียทั่วไปนี่แหละครับ ที่สามารถลงได้ทั้งรูปและคลิป เพียงแต่คอนเซปต์ของแอปเนี้ยคือเจ้าของช่องเนี่ยจะสามารถทำคอนเทนต์แนวเซ็กซี่และสร้างรายได้จากมัน ซึ่งใครที่อยากดูเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะดูได้ บางคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากแอปเนี้ยมากกว่า 3 ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว นี่แหละที่ทำให้เกรซี่ฮาร์ตี้อยากหาผู้ช่วยมาช่วยเธอถ่ายคอนเทนต์ โดยคุณสมบัติหลักๆก็คือช่วยเธอประสานงานและสร้างคอนเทนต์ลง OnlyFans แต่ถ้าถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอได้ด้วยก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ แต่ก็มีข้อแม้นะครับ ว่าขอรับเฉพาะคนสิงคโปร์หรือคนที่อาศัยอยู่ที่สิงคโปร์เท่านั้นนะ ส่วนใครที่ไม่ได้ต้องการงาน แต่อยากไปส่องดูรูปดูคลิปของนาง ก็ตามไปสนับสนุนเธอได้ แค่ search ชื่อ เกรซี่ฮาร์ตี้ หรือคลิกตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ และถ้าใครชอบดูนางแบบจะบอกว่าช่องเราเนี่ยมีเพียบ แล้วจะค่อยๆทยอยเอาลงให้ดูกันจนตาแฉะเลยทีเดียว